สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Jazz จี อี เอ้ย Jazz จี เค นะครับ อันนี้พี่เจ้าของรถนะฮะ มีปัญหาก็ เอ่อ ไปเข้าไปเช็คศูนย์บอกเขาบอกว่ามันน้ำมันหนา
มันมันไม่เสถียร
น้ำมันมันไม่เสถียร
ขึ้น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 ลง
อ่า โอเค แล้วก็กินน้ำมันเร่งไม่ออกด้วย ทีนี้เราก็เลยเช็คนะครับ Jazz จี เค คันนี้มีปัญหาอะไร เราลองมาดูกันที่ท่อ cat นะฮะ ท่อ cat หนึ่งเลย เนื่องจากซื้อรถมือสองมาเขาเอาอะไรไปขวางไว้ก็ไม่รู้อ่ะ เป็นเหล็กเห็นไหมทำเป็นตะแกรง และอีกอย่างที่ผิดวิธีนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เขาไปต่อยกขึ้นมาในในใน cat ลูกแรกเนี่ย ซึ่งถ้าวิธีนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ไปยกขึ้นอ่ะรถจะวิ่งไม่ได้เลย ส่งผลให้กินน้ำมันแล้วมันเพี้ยนไปหมดเลยครับ โอเค ถึงคุณจะทะลวง cat ออกเนี่ยแล้วเอาอะไรไปแหย่ในในพักก็ไม่รู้เนี่ย มันจะมีแป๊บเหล็กแหย่ให้เหลือรูนิดเดียวนะฮะ ทีนี้วิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกเหรอฮะ ก็มีหนึ่งเบิก cat ใหม่ที่ศูนย์เลยมาใส่นะฮะสองตีเป็น header ซิ่งไปเลยนะฮะ จะทำเป็น header ซิ่งไปเลยง่ายๆ แต่ทีนี้ โจทย์ของพี่คนนี้เขาบอก ไม่ต้องการซิ่งมาก ไม่ต้องการเสียงดังมากนะฮะ ทีนี้เราจะทำไงอะครับ เราก็เปลี่ยน header ซิ่งแล้วก็ใส่ catalytic เข้าไปนะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องไฟโชว์แล้วก็กินเหม็นด้วย
เอาลงไหมเอาลงไหม เอาผ่านก่อนไหม
ทีนี้แค่นี้ปัญหาเรื่องพวกนี้ก็จบแล้วนะครับ เพราะว่ารถมีแค่นี้เองในปัญหาของมันเรื่องเรื่องท่อ cat นะฮะ เราก็แก้ถูกจุดและเซ็นเซอร์ เราก็ไว้ตำแหน่งเดิมตัวบนไม่ควรยกนะ ที่เขายกหลอกกันคือตัวที่สองนะฮะ ถึงจะยกได้ หลอดไฟถ้าหายแล้วก็คือหายเลย สนใจนะเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเรื่องท่อ catalytic พังหรือตันนะฮะ มาอาร์ทอซิ่งจบได้ทุกทุกคันแน่นอนครับ